สวัสดีครับ ผมช่างขาเลาะพาดูพาทำพากินพาเที่ยวนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาทำ อืมอ่าไม่ใช่ทำเกลือนะครับ อันนี้เป็นเป็นเกลือนะครับ แต่ว่าไม่ได้พาทำเกลือ ตัวนี้ก็จะเป็นสารเคมีชนิดหนึ่งนะครับ อันนี้คือ เอ็น เจ็ดสิบ อันนี้ไม้กระบองครับ เอาไว้คน แล้วอันนี้เป็นถัง ถังเอาไว้สำหรับทำน้ำยาล้างจานนะครับ เป็นถังขนาด สิบหก ลิตร อ่า ตัวนี้จะมีขีดบอกด้วยนะครับเนี่ย ซึ่งมันจะทำให้เราง่ายต่อการกะว่ามันจะได้เท่าไหร่ แต่ เอ็น เจ็ดสิบ ตัวเนี้ยมันสามารถทำได้กิโลนึงน่าจะได้ สิบห้า โลนะครับ สิบห้า โลหรือประมาณ สิบห้า ลิตรกว่าๆ ผมว่าน่าจะได้ สิบหก ลิตรเลย เพราะว่าลิตรหนึ่งมันแค่ เก้า ขีด แต่โลนึงมันจะ สิบ ขีด แล้วก็ส่วนสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือน้ำนะครับ น้ำอาจจะเป็นน้ำประปา น้ำถัง ขอแค่เป็นน้ำสะอาดนะครับ อย่าใช้น้ำบ่อที่ขุ่นๆนะครับ วันนี้ น้ำยาล้างจานที่ทำ ผมจะใช้แค่สองอย่างนี้นะครับ เราจะไม่ใส่หัวน้ำหอม เราจะไม่ใส่สารกันบูด เราจะไม่ใส่สีลงไปนะครับ กรดมะนาวเราก็ไม่ใส่ คือเราจะใช้แค่สองตัวนี้ครับ ทำคล้ายๆเหมือนแบบ ไร้กลิ่นติดจาน ไร้สารตกค้างประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูตามวิธีทำกันนะครับ เออ ก่อนที่จะ ดูวิธีทำนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกว่า คือผมเนี่ยอยู่ในพื้นที่เขตอำเภอปักธงชัยนะครับ ใครที่ว่า อยากจะซื้อสารเคมีตัวเนี้ยมาใช้ทำน้ำยาล้างจานนะครับ ก็หาซื้อได้ที่สหกรณ์ลำพะเพิงนะครับ อยู่ตรงกันข้ามกับการไฟฟ้าปักธงชัยนะครับ ก็ ชุดไม่ถึงร้อยนะครับ ประมาณเก้าสิบกว่าบาท เดี๋ยววิธีทำก็ไม่ยากนะครับ อันดับแรก ก็เท เอ็น เจ็ดสิบ ลงไปในถังก่อนนะครับ ผมจะบอกว่าถ้า เอ็น เจ็ดสิบ อย่างเดียวใส่น้ำแล้วคนมันจะละลายยากมากเลยนะครับ ฉะนั้นเราจะมีเกลือในการช่วยทำละลาย เจ้าสารเคมีตัวนี้นะครับ ตัวนี้ ใส่ เอ็น เจ็ดสิบ ลงไปต่อไปก็ตามด้วยเกลือนะครับโอ้เหลือละเหลือละ หลังจากที่เราใส่เกลือกับ เอ็น เจ็ดสิบ ลงไปนะครับ เราจะทำการคนมันก่อนนะครับ เพื่อให้มันเข้ากันก่อนครับ ระหว่างเกลือกับ สาร เอ็น เจ็ดสิบ ตัวนี้ เราสังเกตเห็นว่า เกลือกับ เอ็น เจ็ดสิบ นะครับ มันจะ เริ่มเข้ากันนะครับ มันเหมือนจะเริ่มเป็นเนื้อเดียวกันครับ แล้วก็มันจะมีความหนืดนะครับ อ่าเสร็จแล้วนะครับ จากนั้นเดี๋ยวเราจะค่อยๆเติมน้ำลงไปนะครับ แล้วก็จะคนไปเรื่อยๆ อ่าเดี๋ยวตอนนี้ เดี๋ยวตอนนี้ใส่น้ำลงไปก่อนนะครับ อ่าใส่ครึ่งขันก่อนนะครับ แล้วก็จะคน จนกว่าเกลือกับสารเคมีจะละลายนะครับ ค่อยๆคนนะครับ ถ้าคนแรงมันจะเป็นฟองนะครับ เมื่อกี้เทน้ำแรงไปหน่อย เป็นฟองเลย ว่าช่วงเนี้ย สินค้าอะไรก็แพงครับ เงินทองก็หายากครับ ช่วงโควิดแบบนี้ เพราะเก้าสิบบาทนี่เราสามารถทำได้ถึง สิบห้าสิบหก กิโลนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ ใช้งานมันอะไรมากมายนะครับ แค่ใช้ล้างจานอย่างเดียว แค่นี้นี่เหลือๆเลยครับ ใช้ได้ถึง สี่ห้า เดือนเลยนะครับ พอเป็นลักษณะนี้เราสามารถเติมน้ำเพิ่มไปอีกได้เลยนะครับ จากนั้นเราก็ค่อยๆเทนะครับ เดี๋ยวผมจะเทใส่ไปหนึ่งขันเลย จากนั้นก็คนนะครับคนไปเรื่อยๆ คนคือมนุษย์ มนุษย์คือคน ตอนนี้ก็ได้ครึ่งทางแล้วนะครับเพราะว่า ตอนนี้ผมใส่น้ำมาอยู่ที่แปดลิตรแล้วนะครับ แต่ผมจะไม่ทำถึงสิบหกลิตรนะครับวันนี้ผมจะทำแค่สิบห้าลิตรพอ ล้างจานขจัดคราบมันเล็กๆน้อยๆบนกระทะนี่สบายหายห่วงครับ เวลาเราใส่น้ำลงไปเนี่ยเราคนๆไปสักพักนึงเนี่ยมันจะเริ่ม มันจะเริ่มมีความหนืดของตัวสารเคมีกับเกลือที่เราใส่ลงไปนะครับ พอมันเริ่มหนืดเราก็สามารถที่จะเติมน้ำใส่ลงไป แล้วก็คนต่อไปเรื่อยๆพอมันหนืดอีกเราก็เติมน้ำอีกครับ จนถึง ระดับที่เราต้องการนะครับ ตอนนี้เริ่มหนืดแล้วเดี๋ยวผมใส่น้ำเพิ่ม ช่วงนี้เราสามารถ ช่วงนี้เราสามารถใส่น้ำเยอะได้นะครับ ใส่น้ำเยอะแล้วก็คน พอมันหนืดเราก็เติมน้ำต่อได้อีก ในการทำแต่ละครั้งก็ใช้เวลาไม่นานนะครับไม่เกินสามสิบนาทีอาจจะประมาณ สิบนาทีสิบกว่านาทีถึงยี่สิบนาทีนะครับยี่สิบห้านาทีประมาณนี้ อ่าครับหลังจากที่ใส่น้ำไปสองขันนะคนแป๊บเดียวครับเริ่มมีความหนืดแล้วเดี๋ยวใส่น้ำเพิ่มอีก ใส่ไปสองขัน ตอนนี้อยู่ที่สิบสามลิตรแล้วนะครับ จากนั้นเราก็คนต่อ พอเราใส่น้ำเยอะปุ๊บมันก็จะคนง่ายครับเดี๋ยวพอคนต่อไปสักครู่เนี่ยมันก็จะมีความหนืดครับ มีความหนืดเราก็จะใส่น้ำเพิ่มลงไปอีก หลังจากที่มันเริ่มมีความหนืดนะครับตอนนี้ มันได้อยู่ประมาณสิบสามกิโลแล้วนะครับ คือถ้าใครต้องการแบบสูตรเข้มข้นก็ ใช้แค่นี้ก็ได้นะครับ แต่วันนี้ผมต้องการสิบห้าลิตรเดี๋ยวผมใส่น้ำลงไปถึงจุดสิบห้าลิตรทีเดียวเลย เราก็คนไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวพอมันหนืดได้ที่แล้วเดี๋ยวผมจะสาธิต สาธิตวิธี ทำน้ำยาล้างจานนะครับเป็นกลิ่นต่างๆสีต่างๆนะครับ อาจจะเป็นกลิ่นสตรอเบอรี่อ่ากลิ่นสตรอเบอรี่ อะไรอีกล่ะกลิ่นมะนาว หรือกลิ่นอะไรที่ว่าเราชอบนะอาจจะเป็นกลิ่นผลไม้ต่างๆก็สามารถทำได้ครับ หลังจากที่เราทำน้ำยาล้างจานแบบใสๆเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะทดลองทำ ที่เป็น กลิ่นสตรอเบอรี่ อ่าเดี๋ยวเราจะใส่สีแดง พอดีหาสีแดงไม่ได้เดี๋ยวจะใส่สีส้มแสดแทนนะครับ แล้วก็สีเหลือง แล้วก็จะมีกรดมะนาว ก็ สีเหลืองนี่จะให้มันเป็นน้ำยาล้างจานแบบปกตินะครับที่ มีสีเหลือง แต่สีที่ผมใส่จะเป็นสีผสมอาหารนะครับ สามารถเอามาใส่ในผลิตภัณฑ์พวกนี้ได้ครับ เดี๋ยวจะใส่ส่วนผสมที่ต้องการนะครับเดี๋ยวจะใส่สีลงไปก่อน อาจจะใช้ไม่เยอะนะครับ ก็เติมน้ำลงไปหน่อย ให้รู้ว่ามันเป็นสีแดงครับ จากนั้นก็จะเติมกลิ่น กลิ่นอันนี้เป็น กลิ่นสตรอเบอรี่นะครับเออ ใส่ลงไป ใส่ไม่เยอะนะครับแค่พอมันมีกลิ่น ส่วนอันที่สองนี่ ผมจะเติมเป็นสีเหลืองนะครับ สีเหลืองมาใส่น้ำลงไปก่อน อุ๊ย ตายแล้ว ตามด้วยกดมะนาวกดมะนาวใส่ไปหมดเลย ก็คน ไปจนมันละลายนะครับ จากนั้นก็คนนะครับ ตอนนี้จะเห็นว่าน้ำยาล้างจานของเรานี่จะเป็นสีออก แดงๆครับแดงเหมือนสีสตรอเบอรี่นะฮะ อืมหอมกลิ่นสตรอเบอรี่นี่ถ้าล้างจานไปนี่ถ้าหิวหิวนี่กัดจานกินเลยนะครับเนี่ยกลิ่นสตรอเบอรี่ได้ใจมากเลย หอม อ่ะเดี๋ยวเราจะทิ้งไว้ให้เขา ให้พวกฟองอะไรที่มันอยู่ในเนี้ยให้มัน ลอยขึ้นมาข้างบนครับเดี๋ยวข้างล่างมันก็จะเป็นสีใสสวยงามนะครับ อันนี้จะเป็นสีเหลืองปกตินะครับที่เราใช้กันแต่ว่าตอนนี้ มันอาจจะดูเข้มไปนะครับเดี๋ยวรอ รอให้ฟองอากาศมัน มารวมตัวกันด้านบนนะครับ ตอนนี้น้ำยาล้างจานที่เราทำทั้งหมดนี่ก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สี เข้มไปหน่อยครับใส่สีเยอะไปหน่อย ก็คลิปนี้ทำน้ำยาล้างจานนะครับก็ต้องขอลาไปก่อนขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ